เอาละด่านสุดท้ายของแม่นางอายาเมะ ไปลุยกันเลย นี่ไง แน่นอนครับด่านนี้ก็ต้องใส่ชุดเกราะ ชุดพรางตัวเอาไปให้หมด แล้วก็ข้าวปั้น1ลูกแล้วก็ระเบิดเอาไปให้หมด5ลูก <laughs> แล้วก็เอานี้ไปด้วยอ้าวเอาไม่ได้เหรอเอาเต็มแล้วเอาไปสูงสุดได้แค่4ชิ้น งั้นก็ไปเลยแล้วกัน ข้างบนมี1ตัวมีไหม อ่ะหมีหลบหลังเสาก่อน <laughs> โอเคเดินไปซะนะฮะ รู้นะ เล่นหลายรอบเว้ย แล้วก็มาหลบมุมนี้ แล้วก็ไปเลยฮ่าฮ่ามันหันหลังพอดีนี่ ไปเหยียบเข้าไปเรียบร้อย1ตัว แล้วก็ไปทางซ้าย ใช้สูตรเดียวกับRIKIMARU ฮึบ แน่ผ่าน ฮึบ น่าผ่านอยู่ ลงน้ำยังไงก็ต้องลงน้ำไม่เป็นไรมันสงสัย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา หลบใต้สะพานนี่แหละ มีข้างบน1ตัว อันนั้นไง เฮ้อ ใจเย็นพี่น้องรอก่อน หายสงสัยเร็วๆ ยังอีกโอเคหายแล้ว เอาละแค่นี้เราก็ไปสังหารมันเลยฮึบ เฮ้ย ปาดกระเดือกอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ปัญหา โอเคตรงนี้วัดดวงหน่อย โอเคตรงนี้แหละแปลงกาย แล้วก็รีบไปมีหมาเปล่า ไม่มีเฮ้ยมีนี่หว่ารีบไปเลยเฮ้ยหมาเห็น ชิบหายแล้วท่านจอมยุทธ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันตามไกลจังอะ โอ้ยตามไม่หยุด ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เรียนตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเข้าข้างนี่ โอ้โหดังกรอบงออย่างเท่เฮ้ยหมามา เฮ้ยจุ๊บ อ้าว อุ้ย นี่แน่ ตามมาถึงนี่เลยไอ้เวน โอเค คราวนี้ก็ ดึบเข้าประตูเฮ้ยมีตัวสงสัย เข้าไปเลยเข้าไปเลย โอเคเข้าคัสซีน <laughs> มาแล้ว ข้าเห็นนะ ข้าเห็นถึงชะตากรรมของเจ้า
Don't make me laugh.
ไม่ต้องมาตลกเลย
How many times do I have to kill you?
ข้าจะฆ่าเจ้า ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม <laughs> ช่างโง่เขลาสิ้นดี เจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้ถ้า ข้าเอาจริงอะเนาะ
Is that so?
งั้นเหรอ
Well then, you don't have to worry about this!
ถ้า อย่างนั้น เจ้าก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป มาเลยโอ้ยเดินก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่น้องนี่แน่ สู้ยากแต่สู้ได้ จอ อะไร <laughs> ตีแล้วก็ถอยเอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยท่านี้บล็อกไม่ได้ สังเกตหลายรอบแล้ว นี่นะ นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยบล็อก ไม่ บล็อกเก่งจังโอ้ยเริ่มฉลาดแล้วมันนะไม่แน่กระเด็น <laughs> เออเฮ้อเอาดิเอาดิ มา ไม่มา เอ้ยจ้าจ้าจ้าโชว์ไม่ยังโดนยังโดนยังโดน เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อ โจ้โจ้ไม่โอ้ยได้ทีเดียว เขาโหมเขาโหมเขาโหมหาอะไรเรา เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยจ่อเฮ้ย ใจเย็นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักกัน เฮ้ยมันยากเว้ย นี่ นี่แน่เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อนี่น่ะ เอ๊ะสองทีเนี่ยท่าเนี่ยบล็อกไม่ได้โอ้โหจะตายจะตายฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เล่นใหม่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 หรือเปล่าเอาระเบิดไปแดกบึ้มเข้าไป จะกินน้ำอมฤตยังนะขอน้ำอมฤตหน่อยดิ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โดนระเบิด อัดเข้าไป ยังไม่แดกน้ำอมฤตอีก ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลลุก บอกให้ลุก เอาไปดอก เอา พอดีเลยเอามานี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาที่ซุ่มก่อนเดี๋ยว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  แดกซะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ เอาระเบิดไปแดก บึ้มเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห
Stop! You have won.
เจ้าชนะแล้ว
Princess Kiku's helped you.
เจ้าหญิงคิคุของเจ้า
Guarded by Lord Mayo himself.
ถูกขังอยู่ที่ด้านล่าง ถูกควบคุมโดยลอร์ดไมโอ
I will see you in
ข้าจะรอเจ้าที่นรกนะ
Now that I'm warmed up,
ข้าอุ่น เครื่องได้ที่แล้ว
it's time for Lord Mayo.
ต่อไปก็ไอ้ลอร์ดไมโอแกเป็นรายต่อไป <laughs> สับหินขาดกระจาย โดดลงไปเลยครับ เอาละ ลุยกันต่อ ข้างหน้ามีศัตรูแน่นอน มีเปล่าวะเอาเฮ้ยเดี๋ยวมันสงสัย มันสงสัยได้ไงอ่ะ ทางนั้นก็ต้องรอ มันยังหันมาอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวรอก่อน หันไปสิพี่น้องเลิกสงสัยแล้วก็หันไปซะ หันครับหันหลังไป หันข้าง ยังเดี๋ยวต้องให้มันหันหลังอะ อย่างนั้นแหละ <laughs> เซ็ตข้อ ไม่ติดท่าสังหารไม่เป็นไร ตรงนี้ มีซอมบี้ใช่ไหม นั่นไงเฮ้ยซอมบี้ไปแล้วงั้นเราก็รีบไป ข้างล่างก็มีซอมบี้ เอ๊ะ เฮ้ยมันสงสัย ไม่ <laughs> ยาวครับคราวนี้ก็วิ่งกันยาวๆใช้สูตรเดียวกับ RIKIMARU ขอผ่านหน่อยเด้อ <laughs> ไม่สงสัย พวกเดียวกันพวกเดียวกัน ข้างหน้าหนึ่งตัว รอแม่งเลยปาดกระเดือก เรียบร้อย ตรงนี้ระวัง เฮ้ย เฮ้ยมันเห็น เฮียแล้วเฮียแล้วเฮีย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  มันตามมาเปล่าวะ เดี๋ยว แต่ดูข้างหน้าก่อนมันมีไหม โอเคมันสงสัย แล้วก็ไม่มีตัวตามมา ถ้ามันตามมามันน่าจะเห็นเราแล้วล่ะ เฮ้ยหายสงสัย ยังไม่หันไปอีกโอเค ไปเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละ แค่นี้เราก็ตามไปได้แล้ว อึ๊บจุ๊บ นี่ <laughs> ใส่ ปาดกระเดือกอีกแล้วครับท่าน โดดลังกาหลังนี่ลุกขึ้นมาตาย <laughs> ข้างหน้านี่แหละ แทงไกลเลยโอเค <laughs> พวกเดียวกันเว้ย ใจเย็น เราพวกเดียวกัน ไปละไหลเรื่อยๆ <laughs> วู้สบายสบาย โอเคข้างบนหนึ่งตัว รอแมงเลย เดี๋ยวจับท่าหักกระดูกหน่อยดิ เอาได้ท่าปาดกระเดือกฮัลโหล ช่างแมงเหอะ โอเคงั้นไปเลยแล้วกัน ข้างล่างมีน้ำอมฤตไหมเนี่ย ทางขวามือมีไหม โอเคมี <laughs> ฉำลองฉำลอง โว้เย่ เอาละ เจ้าหญิงคิคุอยู่ข้างล่างนี่แหละไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ไอ้ตรงนี้มันลาวา โอเค cutscene ว้าวโฮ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 อายาเมะช่วยข้าด้วย แล้วประตูก็เปิด แก <laughs> โอ้ยผ่านไหมเนี่ย ลุ้นลุ้นลุ้นเรามาลุ้นด้วยกัน ทำไมผ่านก็เล่นใหม่ ว้าวโฮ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 
So you killed Onika.
ไง แสดงว่าโอนิคาเกะถูกเจ้าฆ่าตายแล้วสินะ
Thought it possible.
ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้
Mayo, shut up and tell me where Kiku is.
ไมโอ หุบปากซะแล้วก็บอกมาคิคุอยู่ที่ไหนอ้าวให้มันหุบปากแต่ให้มัน บอก
Do not concern yourself.
อย่ากังวลเรื่องสาวน้อยคนนั้นเลย
Think
คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองดีกว่าเดี๋ยวผิวของเจ้าจะเสียโฉมนะ <laughs> อะไรกันเนี่ยเกี่ยวกันนี่เนี่ยมาถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น ปาระเบิด นั่นแหละแล้วรีบเข้า มา จึก จึกบล็อกไม่จะไปไหนนี่ใช้สูตรเดียวกับRIKIMARUเอาสิ ฮึฮึ no damage no damage ต้องมานั่นแหละโว้โห ไม่ ง่าย ง่าย เฮ้ย ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยสายฟ้าทำอะไรไม่ได้ถ้าเราอยู่ประชิดตัวมัน เอาเลย no damage ฮึฮึ ฮึฮึ อย่าไม่โดน damage ให้ตบหัวเลยนี่ นี่ นี่เนี่ยนี่ ย่อ เอาสิ เจ้า วู้ฮู้ ง่ายง่าย นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคยังได้อยู่ <laughs> เออ เอาดิ เออ เอ้ยเหลือแค่8ก็ไม่ให้ อุ้ย เรียบร้อยโอ้ยเป็นไง no damage ฮ่า ไม่
This cannot be.
เป็นไปไม่ได้
Mere human.
เป็นแค่มนุษย์เองแท้ๆ กระโดดเข้าไปแล้ว เรียบร้อยจ้า
Huh.
เฮ้อ
Good riddance.
ไปที่ ชอบที่ชอบนะ
And don't come back!
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีก อายาเม่
Princess!
เจ้า หญิง
I'm so glad you're safe.
ข้าดีใจที่ท่านปลอดภัย
Saved me,
อิคิ มารุช่วยข้าไว้
but I was scared.
แต่ข้าก็ยังกลัวอยู่เลย
Ayame, it's unsafe here.
อายาเม่
We must leave now.
ที่นี่มันไม่ ปลอดภัย เราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ เรียบร้อย cutscene เหมือนเดิม มาชมกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ำถล่ม เอาแล้วเอาแล้ว
This looks bad. Ayame,
ที่นี่จะถล่มแล้วอายาเม่ไปกันเถอะ
come on.
อุ้มเจ้าหญิงมาด้วย นี่ใช้วิชานินจา อย่างไว เหินขึ้นข้างบน อย่างเท่ วิ่งหาทางออก
What? We're trapped.
โอ้โหเวแล้วทางตัน ทางนั้นก็ วางเจ้าหญิงลงซะ แล้วก็ ดาบด้วยเหมือนเดิมครับ cutscene ยกขึ้น นั่นแหละ
Ayame, hurry!
อายาเมะรีบไป เร็ว
Take my sword and go!
เอาดาบข้าไปด้วย เข้าใจแล้ว
Kiku, come on.
คิคุมาแล้วสรุปก็คือRIKIMARUติดอยู่ในถ้ำนี้ไม่มีทางออก เรียบร้อยจ้า ภาคนี้เขายำเนื้อเรื่องรวมกัน มีความแตกต่างกันแค่คำพูดของตัวละครนั้นๆ เท่านั้นแหละ ถ้าท่านจอมยุทธชอบตัวละครตัวไหนก็เอาในเรื่องของตัวละครนั้นแหละเป็นตัวหลักตามนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมชอบใคร ชอบแม่งทั้งสองคนเลย <laughs> แก ได้แกรนด์มาสเตอร์ไหมเนี่ย ถ้าได้ก็จะแปะไว้เหมือนเดิมเด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าแย่